สวัสดีครับ วันนี้ก็เจอกับเซลล์ออฟนะครับ วันนี้จะมาขอแซงหน้าเซลล์ปาล์มกับเซลลี่สักหน่อยนะครับ วันนี้ผมจะพามาเจอผู้ใหญ่หมัดนะครับ ผู้ใหญ่หมัดจะมีเทคนิคดีๆอะไรมาแนะนำเราไปชมกันครับ
ไอ้นั่น ไอ้ดำมึงได้หรือไปกูมั่งเลยกูออกซื้อ
นะ ก็สวัสดีครับ เราจะให้ผู้ใหญ่เนี่ยมาแชร์เทคนิคเล็กๆน้อยๆให้คุณผู้ชมได้รู้กัน
ก็สวัสดีครับ ครับก็ ผู้ใหญ่สักกลินนะครับจังหวัดตรังออกรถเรียวสามารถมาก็ ตอนนี้ก็เกือบเดือนเลยนะ
ประมาณเดือนนึงครับประมาณเดือนหนึ่ง
ประมาณเดือน รถของเราเนี่ยเน้นเรื่อง งานเจาะเนี่ย เป็นหลักแล้วก็สภาพของหน้างานเนี่ยเราไม่รู้เลยว่า หน้างานตรงเนี้ย มันเป็นยังไง มันมีหินเยอะมี ดินแข็ง มีอะไรเราไม่รู้ใช่ไหมฮะแล้วก็เราได้รับการแนะนำมาจาก ผู้จำหน่ายมอเตอร์ด้วย ว่าถ้าเป็นมอเตอร์ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นเนี่ยนะ ยันม่าร์เอาอยู่
การใช้งานมาสักระยะหนึ่งเนี่ยผู้ใหญ่รู้สึกยังไงบ้างครับตรงนี้
ประทับใจครับ
ประทับใจใช่ไหม
ประทับใจเพราะว่าเนี่ยจากที่ น้องได้เห็นว่า เนี่ยสองข้างทางเฉพาะเสาของโครงการนี้นะครับคือทั้งหมดเนี่ย 2,000 กว่าต้น 2,000 กว่าต้นเนี่ยกับความลึกที่อยู่ที่ประมาณ เมตรยี่นะครับเมตร20แล้วก็ ชั้นล่างจะเป็นหินแข็งหินก้อนใหญ่ๆ นะครับถ้าเกิดว่ารถ ไม่ดี ไองานเจาะเราก็จะมีผลกระทบนะครับในส่วนของผมเนี่ยผมมีมอเตอร์อยู่2ขนาด นะครับ ถ้าเล็กกว่า 8,000 ก็เรามีตัว 4,000 อยู่แต่ว่าการใช้งานเนี่ยจริงๆแล้วที่เราใช้ตัว 8,000 เนี่ยมันหมายถึงว่าชั้นบนเนี่ยมันนิ่มแต่พอลงไปชั้นล่างเนี่ยมันเป็นหิน ตัว 4,000 เนี่ยมันเอาไม่อยู่ มันไม่สามารถที่จะสกัดหินแตกได้ไงก็เลยต้องใช้ตัวนี้แต่ว่ารอบจะช้าลงหน่อยแต่ว่าเราก็ต้องอาศัยความใจเย็นมากขึ้นมันก็จะไปได้เรื่อยๆ นะครับแล้วก็การเจาะเนี่ย ก็ถือว่ามันก็เป็นรอบของมันเราไม่จำเป็นต้องไปกดมันเยอะ หรือว่าอะไรเพราะว่าสว่านเนี่ยมันก็จะ กินลงไปเรื่อยๆ นะครับแต่ถ้าเจอหินแข็งๆเนี่ยเราก็จำเป็นจะต้องหาเหลี่ยม หามุมที่จะให้ปลายสว่านเนี่ย มันสามารถ ที่จะฟันหิน ลงได้ไง ไม่งั้นแล้วมันจะไปหมุนอยู่บนหินเปล่าๆผมเดินเครื่องแค่ประมาณ 1,700 รอบ ถือว่าเยอะไหมก็ไม่เยอะนะ
ไม่เยอะไม่เยอะ
ประมาณครึ่งหนึ่ง นะครับ 1,700 รอบ เพราะว่าหลุมเนี่ยมอเตอร์ของมันเนี่ยถึงเราเร่งรอบเร็ว แต่มอเตอร์มันก็ไปรอบปกติ
ก็คือว่ารอบนี้ไม่ได้เป็นปัจจัยหลักในการใช้งานไม่ได้
มันก็มีผล
ในการทำงาน มีผลใช่ไหม
ในเรื่องของความแรง ว่า ถ้าสมมุติว่ามันติดล็อกจริงๆเนี่ยเราเพิ่มรอบมากขึ้นเนี่ยมอเตอร์ก็สามารถที่จะ เซาะหินเนี่ยแตกได้ง่ายขึ้น
ใช้แรงเหวี่ยงได้มากขึ้น
ใช่แต่ว่า น้ำมันก็จะ กินมากขึ้นแต่ว่าเหมือนกับอีกจุดหนึ่งถ้าเกิดน้องมาวันก่อนเนี่ยมันเป็นหินก้อนใหญ่ๆที่ทางโครงการเนี่ยคือเขาลองไว้ชั้นล่างเนี่ยพอลงไปถึงปั๊บก็โดนหินแบบว่าตั้งแต่20 เซนแรกเลยไง หินล้วนๆเลย อันเนี้ย ถ้ามอเตอร์เราไม่ดีถ้ารถเราไม่ดีจริงนะเอาไม่อยู่ มอเตอร์มันอยู่นะครับคือมันตื้อครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราหาเหลี่ยมหามุมให้เขาเนี่ยเหมือนกับว่าไอ้ปลายเนี่ยมันแซะลงได้เนี่ย ปลายของเราซึ่งว่า มันจะเป็นปลายตังตะเต็นใช่ไหมแล้วก็มีฟันล็อกอยู่เนี่ย มันเป็นปลายเฉพาะไง นะครับมันก็สามารถที่จะ ขัดหินลงไปได้ไง ครับ
ก็คือว่าปลายเนี่ยไว้สำหรับเจาะหินอยู่แล้วถูกไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ ต้องเฉพาะครับถ้าเป็นปลายแค่เหล็กแหลมธรรมดาเนี่ยมันเอาไม่อยู่
เทคนิคการใช้สว่านนี่ ต้องอาศัยประสบการณ์
ก็เยอะ
เยอะใช่ไหมว่า
เยอะ ช่วงแรกๆเราเองก็ ไม่รู้นะเราคิดว่าเฮ้ยมันก็แค่การเจาะนะมันแค่การเจาะแต่ไม่ใช่ หนึ่งมันต้องสัมพันธ์ control เนี่ย ทั้งสองข้างเนี่ยมันต้องสัมพันธ์ ไม่ใช่ว่าเราแค่กดสวิตช์เพื่อที่จะให้มอเตอร์มันหมุนอย่างเดียวหนึ่งมันก็ต้องดูในเรื่องของ แรงกดในเรื่องของ center ความเตี้ยงด้วยความตรงอ่ะใช่ไหมดิ่งอ่ะแนวดิ่งเราก็ต้องดูด้วยไม่ใช่เจาะไป พอเจาะปั๊บ
เอียง
หลุมมันก็จะเอียง อันเนี้ยเราก็ต้องใช้ในเรื่องของประสบการณ์ของเรา ว่าเนี่ยเหมือนเราเจาะลงไปปั๊บเอาหลุมของเราเนี่ยมันก็ต้องดิ่งด้วย ยิ่งลึกลงไปยิ่งเยอะเนี่ยเราก็ต้อง เหมือนกับว่าเราใช้สายตาของเราว่า มันอยู่ประมาณเนี้ย ด้านมุมเนี้ยมันก็ต้องดิ่งด้วยแต่ว่ามุมเนี้ยเราเห็นอยู่ ใช่ไหมฮะ นั่นแหละ มันก็ต้องใช้ทั้งประสบการณ์ของคนขับแล้วก็ ความชำนาญในเรื่องของการติดตั้ง ไองานในพวกนี้ด้วยการวางตำแหน่งหลุมระยะมันต้องวางไงถ้ามันเพี้ยนไปเนี่ยยิ่งยาวเท่าไหร่มันก็จะเพี้ยนไปเรื่อยๆ
อ๋อมัน
แล้วพอติดตั้งไปเรื่อยๆมันก็จะไม่ลงแล้วผมทำงานเครื่องหมายจราจรมาตั้งแต่ปี45ครับ ครับผมเกือบ20แล้ว นะผมจดปี45แล้วก็เริ่มทำจริงๆก็ ปี47ครับเกือบ20ปีแล้ว ครั้งแรกไม่มีอะไรที่ให้หรอกครับตอนที่เราเริ่มทำครั้งแรกวันแรกของงานชิ้นนี้ เราก็มองว่ามันก็ยากนะ แล้วก็หนึ่งในเรื่องของสภาพหน้างานสองในเรื่องของช่างด้วย ความต้องการแล้วก็สเปคของงานด้วยอะไรด้วย ทุกอย่างมันต้องสัมพันธ์กันหมด
ก็ต้อง
นะครับแต่ว่าพอถึงวันนี้ ความยากนั้นมันก็จะค่อยๆลดลง นะครับเพราะว่าเราต้องมาปรับแผนเราก็ต้องมาปรับกลยุทธ์ในการทำงานว่าเฮ้ยทำยังไงให้มันเร็วขึ้นให้มันเรียบร้อยมากขึ้นแล้วก็ให้มันเสร็จเร็วขึ้นแต่งานของเราเนี่ยจะต้องไม่มีปัญหาด้วย เพราะว่าอันเนี้ย มีลายสายไฟด้วยมีอะไรด้วย มันก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ
ก็ต้องอาศัยประสบการณ์ด้วย
ใช่ครับใช่ ดีใจที่ว่าได้ รู้จักกับ
ขอบคุณมากครับ
เซลออฟ ซึ่งจริงๆแล้วผมบอกว่าผม ไม่เคยซื้อรถกับคนที่รู้จักมาก่อนเลยผมมองว่าจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อผมต้องการรถเนี่ยใครที่จัดให้ผมได้ ตามความต้องการของผม ผมถือว่าคนนั้นเลยเรามี บุญร่วมกัน ผมเชื่อแบบนั้น นะครับ
มีบุญร่วมกันแล้ว
ใช่ เพื่อนๆนะครับที่มีความต้องการใช้บริการในเรื่องของการติดตั้งเครื่องหมายจราจรในเรื่องของการตีเส้นป้ายจราจรหรือว่าเครื่องหมายนำทางทุกชนิด นะครับที่เกี่ยวกับงานจราจร นะครับก็สามารถติดต่อได้ที่ผมนะครับผู้ใหญ่หมัดนะครับ 0617256265 ครับ ครับผม ก็ขอบคุณนะครับสำหรับการมาเยี่ยมเยียนนะครับของ ยันม่าร์สงขลานะครับนำโดยเซลออฟแล้วก็น้องก็ต้องขอบคุณมากนะครับ
ครับผม ครับ